เมื่อก่อนร้านท่อไอเสียทุกร้านจะต้องมีอย่างเงี้ย
ใช่
อยู่หน้าร้านถามกันแบบตรงนี้เลยคุณเคทำส่งออกนอก มีไหมสำนักแต่งชื่อดังไม่ต้องบอกชื่อเขาได้นะ
ทุกคนต้องรู้จัก
บอกยี่ห้อรถได้แต่บอกชื่อแบรนด์ไม่ได้
Honda
Honda นะครับ
ไม่แต่มัน limited มากเลยนะเนี่ย
limited มากนะ
มีแค่ 20 คนบนโลกใบนี้ที่มี สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วกับ EP 2 เรื่องของท่อ
เรื่องของท่อ
เรื่องท่อ
<laughs> แฮชแท็กดีกว่าเรื่องท่อ
เรื่องท่อ
เออ
พูดถึงเรื่องท่อ
คือท่อ
ตอนนี้หน้าฝน
หน้าฝน
ข่าวก็บอกกันอยู่ตอนที่เราถ่ายทำ EP แรกหน้าฝนเพิ่งเข้าตอนนี้หน้าฝนกำลังจะไปแต่บอกเลยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท่อเพราะน้ำจะท่วมหนึ่งอย่าไปโทษอะไรมากมายโทษที่ตัวเรากันก่อนถ้าตัวเรายังไม่รักษาความสะอาดยังไม่มีมารยาททางสังคมท่อประปาท่อน้ำทิ้งยังไงก็ตัน
ใช่ ทำไมกัน เออ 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 เศษขยะ
นะ
เศษอะไรต่างๆนานา
ท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันในท่อน้ำทิ้งอ่ะ ลงไปเนี่ยแม่งมีฟูกที่นอนแม่งมีทุกอย่างอยู่ในนั้น ไม่รู้ไง
เรื่องท่อ
สองก็ต้องโทษการก่อสร้าง
เออ
ปัจจุบันอันนี้โทษเลยอันนี้ถ้าอย่าฟ้องกันนะอันนี้พูดกันตรงๆ
เออ เออ ทำไมเศษ
ก่อสร้างให้ได้มาตรฐานก็ต้องเก็บเศษดินเศษปูน
เออใช่อันนี้ไม่ชอบเลยผมบอกเลยไม่ชอบ
อะไรให้เรียบร้อย แต่กลายว่าเดี๋ยวนี้เศษดินเศษปูนกวาดอะไรก็กวาดลงปากท่อหมด
พอเศษปูนมันแห้งแล้วเป็นไง
ถูกต้อง
มันแข็ง
อันนี้ก็แข็งพอแข็งก็ไปตันอยู่ในท่อน้ำก็ระบายไม่ดีพอน้ำระบายไม่ดีก็เกิดน้ำท่วมขัง
ถูก ถูก
มาถึงเรื่องท่อไอเสียรถยนต์กันบ้าง
ใช่
คราวที่แล้วท่านก็ได้รู้มีคอมเมนต์ถามมาเยอะบอกว่าเฮ้ย MENGHEADER ทำท่อให้ใครบ้างวะ
อ่า
Honda ใน1 ใน 2ของโลกคุณเคบอกไว้
กูบอกไม่ได้จริงๆแต่กูรู้
บอกไม่ได้เรารู้แต่เราบอกใช้ไม่ได้จริงเราไม่ต้องมาถามตัวเราบอกใช้ไม่ได้จริงเป็นความลับทางธุรกิจ
บอกไม่ได้ เออใช่ ถูก
MENGHEADER บริษัท TRR Auto Parts จำกัด
ที่พระรามสามเลสซิ่ง
ที่พระราม 3 Racing Development System Corporate .com
<laughs> เลย
วันนี้มากัน2คันนั่นนู่น
เออหนึ่งใจ
นี่ 2แต่ประเด็นก็คืออยู่ร้านท่อแท้ๆมึงไปซื้อท่อข้างนอกมาทำไม
ท่อแซดอ่ะที่เขาใส่กันอ่ะมันจะเป็นยังไงผมก็เลยอยากรู้ผมก็เลยซื้อแล้วก็ผมก็เลยลองใส่
ผมจะบอกคุณให้คราวนี้ที่จะบอกว่าเราขับไปชะอำหัวหินแล้วเราได้ยินเสียงรถขนของเสียงท่อมันเพราะมาก
เออ เออใช่ที่มันแซดใช่ใช่
แต่มันไม่แซดนะคันนั้นมันไม่แซด
มันไม่แซดมากไง
แต่คุณคิดว่ามันท่อแซดคุณเถียงกับผมคุณก็เลยไปซื้อมาใส่รถคุณเรียบร้อยตะกล้องมา
เออ เออ ใช่ นี่ใส่แล้วใส่แล้ว <laughs> เหมือนมีคน เว่าเหมือนมีคนเอาทรายเข้าไป เออ เป็นไง เท่ป่ะเท่ป่ะเท่ป่ะ
ตอนที่กูใส่กูฟังเพลงไม่รู้เรื่องเลย ฟังไม่ได้เลยเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเข้ากล้องก็ทีดิเข้ามา
เดี๋ยวมึงก็หาว่ากูไม่รู้สคริปต์อีก
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับยัด
อันนี้มันไม่เชื่อ เราคุยกันตอนที่โรงงาน บอกว่าพี่มีท่อสูตรสำเร็จสำหรับรีโวคราวนี้ในเมื่อมันลองแล้ว
เออ เออ
ไม่ถูกใจ
มันไม่ได้จริงๆใครที่เคยใส่นะ มันดังแต่คนที่ไม่ชอบ
ทีแรกอะผมก็ไม่เชื่อคุณเว้ยตอนที่ผมซื้อแล้วใส่แกล้งคุณอะผมก็รู้สึกว่าแม่งสนุก
ของมันยังดีมันเลือกซื้อเห็นป่ะ
เออ อันนี้ออกหน้าเพาปะ
ของผมมาออกหน้าเพา
หน้าเผาเลยเหรอ
เออ โอ้แม่งโคตรลั่นเลยพี่
นะ
นี่คือมึงเลือกเองเหรอ
มันเลือกมันขโมยรถผมไปแล้วมันไปใส่
เออ แล้วแต่คนนะ
ไปคน
บางคนเขาก็ชอบแต่ผมไม่รู้สึกผมไม่โอเคเท่าไหร่
เขาจะพูดถึงท่อสูตรของ MENGHEADER บ้างรีโว
เออ
ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยไม่อยากดูหรอก
อืม
ไม่อยากดูตอนใส่อะไรอยากรู้เรื่องแรกเลยเรื่องเดียวเพราะถามกันเยอะมากราคาเท่าไหร่ครับ
เออ อะไร
ท่อสูตร9ก็อยู่ที่เริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาท
9,000 กว่าบาท
9,000 บาทเออ
อ่ะ full set เลย full set
Full set 16,500
Full set มัน full set นี่หมายถึงชุดที่ผมจะใส่ต่อไปปะ
ใช่
ใช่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 เดี๋ยววันนี้ให้ใส่กันโคลงด้วย
อ๋ อ เฮ้ยมีกันโคลงด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวโค้งแรกรู้เลย
อ่า
ความ
ไปละกู
บอกตรงว่าตัวเล็กกว่านี้ตัวไปแล้วกู วันนี้เรามาลองกันครับอันนี้ท่อนี้กฎหมายเขาว่าไงนะความดัง
เออ
ไม่เกิน99
ไอ้ลองได้ไหม
ได้ได้ได้
ไอ้ลอง
มีเครื่องวัดเสียงนี่
ได้ได้ได้ประมาณ
นี่วัดก็ได้เห็นเลย
116.7
เชิญตัวพุ่มกลับนะครับพุ่มกลับครับไอ้น้องคุณ
อะไรครับ
เดี๋ยวให้คนเห็น
เนี่ยจะโดนตรงนี้แหละ แต่ถ้าว่าอันนี้ก็คือผิดกฎหมายดิ
ผิดดิเวลาเราเจอด่านต่างจังหวัดด่านตรวจเสียงด่านตรวจควันดำรถเก๋งจะไม่ค่อยโดนหรอก
ไม่ค่อยโดนหรอก
ต่อให้มึงจะโม700-800ม้าอะไรมาเนี่ยเขาไม่ยุ่งแต่ถ้าเป็นรถกระบะ
เออ อ่า
อย่างเช่นที่แทบจะไม่โดนด้วยซ้ำแต่คันที่จะโดนอ่ะ
ไม่โดน
คันนู้น
นู่นเลย
อันนี้เขาเรียกขวัญใจ
อีกช่วงสั้นเลย
อันนี้โดนทุกด่าน
เออ
อันนี้ขวัญใจด่าน
ล่าสุดโดนที่เกษตรนวมินทร์เขาขวางเลนขวาเลยบอกให้เราเข้าไปตรวจอะไรครับพี่ตรวจควันดำเขาบอกน้องเร่งเลยผมบอกพี่เร่งดีกว่าเดี๋ยวผมเร่งเดี๋ยวจะหาว่ากักกันเปิดประตูเขาก็เท้ามาเหยียบก็เร่งสุดรอบอ่ะเงียบมันไม่มีเราตลกอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ได้สตาร์ท
ใช่เข้าจังหวะพอดีโป๊ะเลย
เขาบอกเฮ้ยน้องโอเคเลยแต่งรถอย่างนี้เยี่ยม
ขอตังค์กินข้าวหน่อย
ไม่
เขาไม่มี
วันนี้ท่อแซดดังกว่ากำหนดไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่อสูตร
อ่า ข้อสูตร
ชุดใหญ่แล้วเดี๋ยวเราแนะนำว่ามันมีอะไรบ้างเรายัดเข้าไปในรถแล้วมาดูกันว่ากี่เดซิเบล
เออดูดิ
เสียงเปลี่ยนไหม
ใช่
เมื่อกี้โคตรดังหนวกหูเลยแล้วคุณจะใส่นี่ด้วยใช่ไหม
อันนี้
ไปดิ
เดี๋ยวใส่นี่ด้วย
เท่ขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวคุณจะใส่เข้าไปนี้
นี่ Limited Edition
Limited Edition นะครับ
EP แรกคนแชร์ไปบอกยังแชร์ไม่สะใจนี่นะสองคนนี้คือคนตัดสินนะที่ใครจะได้นะ
แชร์เยอะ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 มาก
แชร์เยอะ ใช่
นี่คือตั้งใจทำนะ
ดูดิ
ทำดีนะ
คล้ายๆตั้งใจอยู่ตรงสามย่านมาก
อร่อยเลยอร่อย
อร่อยมากเลยเออนะอร่อยนะ
อร่อย
กูก็ไม่รู้
ปูผัดผงกะหรี่
อร่อยมาก
ปูเนื้อด้วย
อ๋อไอ้ร้านที่อยู่ข้างในรูที่เป็นห้องกระจกตั้งใจอยู่
ห้องกระจกเหรอห้องกระจกมันไม่ใช่ร้านอาหารนะ
ใช่ใช่ ห้องกระจกห้องกระจกห้อง กระจกห้องกระจกห้องกระจกห้องกระจก
ใช่
เอาไปกันใหญ่แล้วกูว่า
4 ชิ้นครับมากองเรียบร้อย อันนี้น่าอยู่หลังเทอร์โบนะ
เนี่ยเหรอ
หลังเทอร์โบลง่มาต่อชิ้นหนึ่งอันนี้ปลาย
นี อันนี้ปลาย
เดี๋ยวจะตัดนี้ออก
แล้วก็ใส่ปลาย limited
จะใส่ปลาย limited เรา นะครับอันนี้ท่อกลางอันนี้หม้อพักกลางโหหม้อพักกลางใหญ่กว่าของ standard เยอะเลย
ใช่ใหญ่มาก มีอันนี้อันนึงโง่โก้กันโคลง
งาน เขาสวยมากเลย
มีกันโคลงอัน
งานเขาสวยงานเขาสวยจริงๆ
สวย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 
งานเขาสวยจริงๆไม่ได้สแตนเลสก้องแก๊งอ่ะ
ใช่
อันนี้เสียงเงียบ
ใช่เสียงเงียบแต่พี่อาร์ตบอกว่าวิ่งดีด้วย
รับประกันเลย ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเกียร์ออโต้เนี่ยมันต้องหม้อพักใหญ่มันต้องมีแรงย้อน
ทำไม เออ
พอมีแรงย้อนเนี่ย
เออ
มันจะทำให้รถจะวิ่งดีขึ้น
เออเออเออ
พอมันวิ่งดีขึ้นเนี่ย
เออ
มันก็ทำให้การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีคุณก็จะขับดีท่อเสียงไม่ดัง
อ๋อ เออเออ
ช่วงตรงนี้มันก็จะสวยงาม
อ๋อมันก็วิ่งดีเลยใช่ไหม
เห็นป่ะปลายเดี๋ยวจะตัดปลายท่อออก
ตัดปลายท่อออก
เราตัดปลายท่อออกเพื่อใส่ท่อ
ใส่ limited เข้า
MHD Limited Street Dog เข้าไปใส่เข้าไปข้างในแล้วส่วนกันโคลงเนี่ยเดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปด้วยอันนี้พิเศษสำหรับคุณเลย
ไปที่เราใส่เข้าไป กันโคลง มัน ช่วยไง
เวลาเข้าโค้งอ่ะ
อ่า
เวลาคุณเข้าโค้งจะได้มั่นใจขึ้นเพราะเวลาเข้าโค้งมั่นใจขึ้น
อ่า อ่าฮะ
มันก็ทำให้การขับขี่ได้ปลอดภัยใช่
control ดีมากขึ้น
ใช่
พอยังครบยัง
เหนื่อย
โอ้โห เฮียแม่งลุกนั่งลุกนั่งไอ้เหี้ย10 ทีเหมือนโดนทำโทษอ่ะ
ใส่เลยนี่ใส่เลยรออะไรอ่ะ
เอาเลย
เป็นที่ ร้อย
โอ้โหลากรอเรือยาวมากฮะ
ครับผมเป็นคน
ถึงพระรามสี่
ยาว
เหมือนนักพากย์เรือเลยนะ
ใช่ใช่
เออ
มีท่อนแทนแคท
อ่า
แล้วก็ท่อนที่สองแล้วก็ท่อนยาวตรงหม้อกลางแล้วก็ท่อนปลาย
อ่า
สี่ท่อนไปที่เรียบร้อยพร้อมกับติดตั้งปลายท่อ Limited Edition ไปแล้ว
Limited Edition
ชม
วิธี
นี่
ชม
ขโมยง่ายๆครับ
เฮ้ย
เบอร์10แนะนำให้เอากอกแกกมาด้วย
โ
จะได้ขันง่ายแล้วคันนี้สูง
จะได้เร็ว
อ้โห
แล้วคันนี้มันสูงแล้วผมมันเตี้ยมันรับถอดยากคันนี้มันสูงมันยืนแล้วมันก็แก๊กก็แก๊กได้เลย
มึงช่วยจริงเลยหลังไมค์กูยังกังวลอยู่เลยอย่าไปดึงมันสิ
แล้วก็ดึงออกได้เลย อันนี้ไม่ได้อวยกันนะ
อืม
เอาตามเนื้องานเลย
นี่คือร้านท่อในอุดมคติของผมคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
หนึ่ง ท่อชุดนี้ มันงุ้มเยอะกว่านี้พองุ้มลงเหมือน standard มันใส่อันเนี้ย มันดูแล้วมันไม่สวย
ไม่สวย
มันก็เลยต้องปรับองศาให้มันขึ้นมานิดนึง
ใช่
โดยการที่จะต้องตัดและต่อใหม่
เออ
ธรรมดาร้านท่อปกติทั่วไปร้านอื่นนานพี่คนที่ใส่อะ
เออ
ถอดออกไปแล้วก็เชื่อมกลับมาเนี่ยดูดิ
เหมือนเดิมเลย ไม่รู้ว่าเชื่อมไหมเนี่ย
โหดจัดไม่ต้องมานั่งดูว่ามาถึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบปุ๊บใส่ปั๊บองศาได้เลย
รู้เลยอ่ะโอ้มือชี้จริง
มืออาชีพ มืออาชีพแล้วนี่พิเศษใส่ไข่เข้าไปด้วย
โอเค
ใช่ครับ
นี่ กันโคลง
อันนี้ เป็นโครง
ขยับเยอะทำไมเนี่ย
ท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะมาติดตั้งบ้าง
ครับ
ราคาเริ่มต้นยังไงครับพี่
3,000 กว่าบาทครับ
3,000 กว่าบาท
ใช่แค่นั้นเองใช่
กันโคลงเนี่ยนะ
ถูกโคตรถูก
ถูกไปเปล่า
จริง
เลยอ่ะ
ผมนึกว่าเป็นหมื่น
ใช่
เออ
คนธรรมดาเคยแต่งรถญี่ปุ่นแต่งรถยุโรป
โอ้ หมื่นฟ้า
แค่เนี้ยหมื่นกว่ามือสองเลยนะ
ใช่
การใส่กันโคลงท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วชื่อมันบอกกันโคลง
กันโคลง
คราวนี้พอใส่เข้าไป
อืม
มันจะกันโคลง
อืม
ได้อย่างที่ MENGHEADER พี่อาร์ตบอกหรือเปล่า
การันตีหรือเปล่า
ท่อ
เออ
ที่บอกว่าชุดใหญ่ 16,000พี่เคบอก
เออ
16,000 ใส่เข้าไป
ใช่เงียบแล้ววิ่ง
เออ
มันจะเงียบแล้วไม่วิ่งเปล่า
อืม
เออโม้หรือ
มันต้องไปลองหรือเปล่า
ก็เดี๋ยว
โม้หรือเปล่า
ให้ไปลองกัน
ถูกไหมเพราะ
เออ
ว่ากันตามเนื้อผ้าเลย
ฉะนั้น ใส่เข้าไปเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องผลงาน อันนี้ไม่ติอะไร สวยงามทุกหยดย้อย
อ่า
ถ้าเปรียบเสมือนนางงามก็จะกระปุ๋ยพรทิพย์หน้าฮีรันกนก
สวัสดีค่ะ Fortune Nakiran Kano from Bangkok, Thailand.
เด็กบางคนมันเกิดไม่ทันเฮ้ย
เหรอ
เออ
เหรออ้าวจะบอกให้ท่านผู้ชมฟังว่าความสวยงามของท่อก็เปรียบเสมือน
ไม่เกี่ยว นี่ความสวย
Miss Universe เช่นเดียวกับเฉกเช่นท่อ
อืม
อืม
มันจะเงียบมันจะวิ่งดี เสียงมันจะเป็นยังไง
อ่า
ผ่านเดซิเบลไหม
อ่า
เดี๋ยวรู้กัน
test เสียงก่อนไหมลองดูไหมว่าจะผ่านเรซิเบลป่ะว่ากี่เรซิเบล
ได้ไหม
ได้
ได้เอาลง
มา ผมก็ยังงงมันเป็ด
เฮ้ย
ฮะ
ไม่มีเสียงเลย
สตาร์ทยังอ่ะสตาร์ทยัง
ตอนแล้ว
ว่ารถไฮบริดปะเนี่ย
ตอนแล้ว
สตาร์ทแล้วเนี่ย
เดิมๆว่าอะไร
นี่หน้าตาแล้วเหรอ
87ตอนเนี้ย
3,000 รอบ
คนข้างหลังลุ้นมากูอีกเท่าไหร่3,000 รอบเหรอ
เท่าไหร่เมื่อกี้ถามมารอบค้างไว้
90
90
90
ประมาณ90
ดังกว่าเดินเบาหน่อย
ใช่
ไปลอง ฝืดเลยฝืด เฮ้ยดี
เฮ้ยดี
เฮ้ยดีไอ้เชษมอไซค์ไอ้เชษ
แดกก่อนเลย
ติดตีนป่ะ
ติดตีน
กูรู้แล้วว่ามึงเหยียบคันเร่งเกินอ่ะ
ใช่เนี่ยไปแล้วดีกว่าแซดเยอะ
เฮ้ยดีเฮ้ยแต่ผมรู้เลยผมนั่งรถคุณบ่อย
เออ
เฮ้ยหลังตึงนะหลังตึงขึ้นนะ
ใช่ธรรมดาหลังผมมันจะแบบ
อยู่ไว้
ย้วยเลยอ่ะ
อันนี้หลังตึง
อันนี้แน่นเลยอ่ะ
จะเอาไปอยู่เธอแล้วจอดซ้ายดิ
ได้เลย
ขอ test ดิขอ test ดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเหยียบคันเร่งมันก็ปิดเอง
เดี๋ยวไม่ใช่รถตู้
ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาขี่นูโว3-4 รอบเป็นไงวะเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เหมือนกันเพิ่งทำท่อเหมือนกัน
ดู
<laughs>
เวลาเกียร์ออโต้มันต้องหน่วงๆนะเห็นปะ
ใช่เนี่ยไม่หน่วงเลยอ่ะ
ดูดิดูมันทะยานไปดิ
ใช่
ดูมันดิ ดูดิ
หุย
ปลายโคตรเดินดูดิ
ใช่
เฮีย หลังตึง
หลังตึง
หลังตึงหลังตึงหลังตึง
ตึงกว่าเดิมเยอะ
หลังตึงเนี่ยหลังตึงเลย
ปกติทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่หลังกูเนี่ย
เอาฮาอีกแล้ว
คือจะบอกงี้ มันสำหรับผู้ใหญ่อ่ะมันไม่ได้สำหรับวัยรุ่น จะชอบเลยมันไม่หนวกหูมันไม่ทำให้อรรถรสการขับการพูดคุยในรถหรือการใช้งานกับครอบครัวเสียหายไง
ใช่ ใช่
เมียไม่ว่าแล้วมาตอบสนองดูดินี่ผมคลิกดาวดู
แม่งมาคิดดาวตรงถึง <laughs> ตรงถึงโอ้โห มึงโหดชิบหายเลย
ถอนเลยถอนเลย
มันห้าวเงียบอ่ะนึกออกปะ
ใช่คือเกียร์ออโต้มันจะใส่ท่อที่เหมือนเกียร์ธรรมดาเหมือนรถแข่งไม่ได้
อืม
เพราะเกียร์ออโต้มันต้องการแรงย้อนใช่ไหมแต่ว่าพอชุดนี้เขา
ใช่ใช่
set up ขึ้นมาเนี่ยท่อแซดคุณเนี่ย
แต่ผมว่านะ
ปลายไม่มีเลยนะ
ใช่
ต้นมีแต่เมื่อกี้ต้นโอเค
อ่า
ปลายเกียร์สี่เนี่ยเห็นป่ะ
ใช่
คันเร่งเท่าเดิมแม่งดึงแบบ
ดึงเลยอ่ะ
โอ้โหดึงตัวจมเลยอ่ะ
เออ
คือมันพร้อมทำงาน
ใช่
นี่คือเกียร์ออโต้ 16,000 กว่าบาท
อ่า
เซตนี้ใครสนใจสกิดติดเลย
เออ ใช่
เม้งด้านล่างที่ขึ้นใครจะใส่กันโคลงหลังตึงขึ้นจริงๆแต่เดี๋ยวจะทดสอบอีกสักระยะหนึ่งแล้วจะมาถ่ายคลิปสรุปให้อีกทีว่ากันโคลงใส่เข้าไปแล้วตึงจริงไหม
ใช่ เออ อืม เออ
มีภาระมีขนของไม่ใช่ซื้อของผลไม้ใส่เข้าไปแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่ ช่วยได้อีกไหม
ขับได้ดีขึ้นไหม
เออ
ถูกไหมนี่คือหนึ่งอย่างแล้วเดี๋ยวเราไปลองรถผม
ใช่
ว่าเป็นยังไงกับเกียร์ธรรมดาเครื่อง
รอดูรถคุณบ้างดีกว่า
2.4 คลัตช์แต่ง
เออ เออ
มันจะเป็นยังไงจี๊ดกว่าเดิมไหมเพราะผมขับทุกวันผมจำความแรงของผมได้
เออ
แค่นี้ก่อนลิ้นพัน
ใช่ มาแล้ว
ประเด็นของผม
ครับ
เออ
ชุดเซ็ตท่อที่ MENGHEADER ทำไว้
ใส่ไม่ได้
มันจะไม่มีเพราะไอเนี่ยมันประดุก
ใช่ ใช่
ช่วงสั้น
ช่วงสั้นมันต้องแก้ไขยังไงครับ
เดี๋ยวท่อนท้ายจะออกแบบให้ใหม่มาทำปลายท่อแบบที่คิดว่าน่าจะเข้ากับโก้
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ของผมมาท่อเดิมติด
เตะมันห้อย
เวลาลงเนิน
เอาเหรอ
เวลาลงเนินรถเชษอ่ะท่อแซดที่ใส่อ่ะต้นหนักกว่าไอ้นี่ แต่ช่วงขึ้นเกียร์2ไปแล้วเนี่ยไม่มีแรงละ
อ่า
โฟลว์เลยไม่มีอะไรยับยั้งหน่วงเหนี่ยวอะไรละ
โล่งเกิน
แต่พอเป็นเซตนี้ 16,000 กว่าบาท
อืม
สิ่งที่ได้คือต้นมี
อืม
เกียร์4โคตรเดิน
อืม
อันนี้กล้าพูดกับพี่อาร์ตเลยนะ
ใช่
และลูกค้าทุกคนที่มาติดตั้งท่านลองนะครับเกียร์ออโต้นะต้องเกียร์ออโต้นะ
ต้องเกียร์ออโต้
1 2 3 ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยอาจจะไม่เห็นผลชัดนะ
แต่สี่เนี่ย
แต่ขึ้น4เนี่ยปลาย3ไป4เนี่ยคันเร่งเท่าเดิมนะอย่าจุ่มเพิ่มนะ
อ่า อ่า
โอ้โหแม่งดึงโคตรลึกเลยพี่อาร์ต
ใช่รอบมันจะไปลึกแล้วก็ไปเร็วกว่า
เออ ใช่
แม่งดึงแบบวืดอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แล้วกันโคลงที่พี่พิเศษใส่ไข่ให้ไปหลังตึงขึ้น
เออ ถูก
ช่วงยูเทิร์นหลังตึง
จะรู้สึกอะไรกันแน่น
หลังไม่ย้วย
อ่า
เวลาเปลี่ยนเลนกระทันหันขับแบบกูส้นตีนชาวบ้านอ่ะ
เออ
หลังตามหน้า ไม่ใช่เลี้ยวหน้าแล้วหลังค่อยมา
อืม
มันเหมือนไปพร้อมกัน
อืม
แต่กระชับขึ้น
กระโถยใช้ฉับดีนี่
กระชับก็ใช่ใช่ใช่
กระชับขึ้น
ใช่ใช่ใช่
repair
รีแพร์
มาเรียบร้อย
ไม่ต้องนั่งขมิบวันละ100 ที
เดี๋ยวดูของผม
อ่า
พิเศษใส่ไข่
สวยมากเลยท่อสีแดงสวยมากเลย
เม้งเฮดเดอร์ นั่นโชคไอ้สัตว์
อ๋อ ไอ้เหี้ยมองผิดไหนู
นี่ด งานเขา พักกลางสูตรเดียวคุณเชษแต่ว่าของผมเป็นสูตรเกียร์ธรรมดาของคุณหม้อจะใหญ่กว่า
โอ้โห อ๋อของเฮียธรรมดาใช่หม้อใหญ่กว่าโอ้โห
ของผมหม้อเล็กท่อเดียวแล้วก็มาทำเป็นตัววายอย่างนี้
ตัววายแยกสองท่อ
เป็น2 ท่อ แล้ววิ่งมานี่
เออ
วิ่งมานี่ออกนี่แต่งรถดีเซลยังไงให้เป็นเบนซิน
เย็ดเก้ โอ้โห
แล้วงานเขาโคตรดีเลยเชษดูเลยดูงานเขาดิโห
โคตรดี สวยจัดอ่ะ
เห็นไหม
เท่จัดเท่จัด
เฉียงนิดนิด
นี่จดลิขสิทธิ์ไว้ยัง
สามารถทำได้ที่เดียว
ใช่
ที่ MENGHEADER พระราม
ใช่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 
3 มันจะเป็น Street Doc
ใช่
X MHD
ใช่
ตอนนี้เป็น prototype
เป็นไงถูกใจไหม
very good
ถูกใจไหม อันนี้ เห็นว่าอยากจะให้เป็นจอมสังหารเขาเรียกว่ายังไม่เคยมีกระบะที่ทำท่อทรงแบบนี้
อาจจะมีแต่เราไม่เคยเห็นอาจจะมีก็ได้
อาจจะมี แต่น้อยมากยังไม่เคยเห็นอ่ะเรายังไม่เคยเห็น
เอางี้ถ้าเกิดใครทำก็เม้นต์มาหน่อยแล้วกันในใต้เม้นต์ลองดู
ใครก๊อปไปทำเอง
เออ
กูเจอกูแคปด่านะ
<laughs>
ถ้าจะทำต้องมาที่นี่
เออ
ที่นี่เขาวัดแบบไว้หมดแล้ว
ใช่
โดยเฉพาะสายกระบะช่วงสั้น
ใช่
ที่นี่เขามีแบบเลยตอนนี้เขามีแบบเลย
มีเลยมีเลย เอ้ยจะวัดเสียงไหมอยากรู้ว่าวัดเสียงไหม
ก็เดี๋ยวลงมาวัดก่อน
วัดเสียง
ลงมาวัดเสียงแล้วเดี๋ยวไปลอง
อ่า
ว่าเป็นยังไงแบบไหน
อ่าลองดูว่าเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แตกต่างกันยังไงมั่ง
จัดให้แจ่มโบ๊ะเลยทีเดียวเชียว
95
95ไปลองวิ่งไป
เฮ้ยแต่เร่งคนละเรื่องเลย
เหรอรู้สึกเลยฮะ
เร่งคนละเรื่องเลย เนี่ยเหมือนรถ standard เลยอ่ะเหมือนตอนผมตอนที่ได้รถมาใหม่ๆเลยอ่ะเสียงเนี้ย
ใช่ แต่วิ่งดีกว่าเดิม
เนี่ย นี่เกียร์3
เกียร์สาม
2,500สับเกียร์4ดูมันชูดดิ
โอ้โห
ดูมันชูดดิ
โอ้ โอ้
ดูดิดูดิ
อุ้ย อุ้ยหลังหนึ่ง
ดี
ดีเลย
เงียบในรถยังเปิดเพลงฟังได้เลยอ่ะ
สบายสบาย
เมื่อก่อนเนี่ยใช้ front pipe ซิ่ง
เออ
ถอด catalytic ออกนะครับมันก็
เออ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีทำให้รถผมเนี่ยต้น ดีขึ้น
อืม
แต่ปลายอ่ะไม่มี
อ๋อเข้าใจแล้ว
นึกออกป่ะ
นึกออกนึกออกเออ
ต้นดีขึ้นแต่ปลายเนี่ยตอนนี้ต้นมาแบบนี้ดิ
เออ
เนี่ย แล้วฟังเสียงดิ
รถเดิมอ่ะ ไม่มีกวนใจอ่ะเฮ้ยแต่เราชอบนะโก้เราอยากสนับสนุนคนที่สำหรับ อยากจะแต่งรถอ่ะแต่วิ่งดีอ่ะ
ใช่
แล้วท่อไม่ดังไม่หนวกหูชาวบ้านเขาอ่ะเราแนะนำเลยนะ
ใช่ หรือว่าท่านอยากจะเอ้ย standard ของ MENGHEADER
ใช่
แล้วก็มาลองใส่ดูก็ชุดละ16,000 กว่าบาท
บางคนก็จะมองว่าหุ้ยพี่ราคามันสูงกว่าชาวบ้านเขาแต่ผมมองว่าแบบ
โอ้ งานคนละเรื่อง
คนละเรื่อง
งานโอ้โห
โห
งานเนี้ยบมาก
โคตรดี คือรับประกันจริงๆมันดีจริงดีจริง
แต่วันนี้ นี่คือส่วนหนึ่งของ EP เดี๋ยว EP หน้า
อืม
เราจะได้ใช้ระยะหนึ่งก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีทั้งรถพิเชษและรถผมว่าระยะ
ใช่
long term
ใช่
ใช้ไปสัก2 อาทิตย์
ใช่
1 อาทิตย์ แล้วมันดีขึ้นไหม
เออ
มันเป็นยังไงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้มันก็ตื่นเต้นแต่ถามว่าดีไหมเห็นผลไหมเห็นผลจริง
เห็นผลเลย
เห็นผลจริงว่าวเงียบเดินดี
อืม
วิ่งดีไม่มีอะไรที่แบบ กวนใจ
อืม
นะแล้วงานที่ทำมาคืองานที่ทำด้วยมาตรฐาน
ใช่ครับ
งานเหมือนท่อที่แบบเมืองนอกที่แม่งทำออกมาขายอ่ะ
ก็จำได้ไหมเมื่อกี้ไม่รู้ว่าในคลิปมีหรือเปล่าผมชี้ให้คุณดูที่รอยต่อ
ใช่
ผมบอกว่าเนี่ยมีรอยต่อก็บอกบ้า
ต่อแต่ปัดออก
เออ
ให้ดูเหมือนไม่มีรอยต่อ
ใช่
โคตรเจ๋งอ่ะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
เจ๋งจริงเจ๋งจริง
เออเจ๋งจริง
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจเนาะ
EP หน้าเดี๋ยวเราจะไปลอง header กันบอกไว้ก่อน เป็นเครื่องเบนซินมั่งแล้ว
B16
B16 18
ท่อดีเซลยังเฟี้ยวขนาดนี้
ใช่
รอบหน้าท่อ B16 แล้วขึ้น dyno แล้วถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ขึ้นอีกทีหนึ่ง
ใช่ เออเราวัดกันไปเลย
วัดเพราะว่าเรามีของ content ของ Alpha Tech อยู่
ใช่ถูก
เดี๋ยวขึ้นนี้ว่าท่อเม้งแรงกว่าเดิมเปล่า
เออ
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะขึ้นอีกทีให้มันรู้กันไปเลย
ใช่ถ้ามีเวลา เออ เออ
ว่าแรงม้าเยอะขนาดไหน
ใช่
ตอบโจทย์ชัดเจนแต่ถ้าใครเสี้ยนแล้วทนไม่ไหว
เออ
เรียนเชิญที่ MENGHEADER พระราม
ใช่เลย
3กด location ใน Google Map ได้เลยมาทำได้แต่มาเช้าหน่อย
อืม ใช่มาเช้าหน่อย
ถ้าจะมาทำสไตล์ผมมาเช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดสไตล์พิเชษ
ก็
25 นาทีเสร็จ
แป๊บเดียวถูก
25 นาทีเสร็จ
เขามีของรออยู่แล้วเขามีของรออยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะนั้นติดตามกัน EP หน้าเครื่องยนต์
ใช่
B16 สาย H
ใช่
ยัดกันเต็มที่ใส่กันเต็มข้อม้าขึ้นเท่าไหร่
ดูดิ อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตไปขนองซองต่อ ไปเชษลงกลับบ้านเราแยกย้าย
ไป ไปไปย้ายหิวข้าวมากเลยอ่ะ
หิวข้าว